บ้างนะคะเห็นออกว่าวันนี้แต่งกายมาแบบแปลกใหม่ด้วยนะคะสุดยอดเลยอ่ะเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาถ่ายภาพกันก่อนนะคะสำหรับทีมที่ 17 ค่ะออนซอนศิลป์นั่นเอง วันนี้กะลงกะลาไม่มีแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ไม่มาทำร้ายพี่เราใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตั้งท่าถ่ายภาพกันก่อนนะคะ เต็มที่เลยค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะมองกล้องกลางค่ะ3 4เรียบร้อยค่ะ standby ได้เลยค่ะวันนี้นะคะทีมที่ 17 ค่ะออนซอนศิลป์ค่ะเปลี่ยนชุดการแสดงนี่วันนี้นะคะเราจะไม่ต้องมาเห็นนะคะกะลาแตกอีกแล้ว นะคะถ้าจำไม่ผิดถูกต้องไหมคะวันนี้ค่ะมาในชุดการแสดงกองเตะค่ะจะเป็นยังไงนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ จบลงไปแล้วค่ะ โอ้โห ออนซอนศิลป์ค่ะ เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ พี่ควรอยู่ตรงนี้สินะ <laughs> มาขยับขึ้นมาหนึ่ง step ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากคณะกรรมการทั้งสองท่านกันเลยค่ะ
ตื่นเต้นหรือว่าซ้อมน้อย ใช่ป่ะ มันเล่นอุปกรณ์อ่ะมัน ถ้าเล่นมันพลาดง่าย ว่าแล้วก็ คราวที่แล้วดีกว่า ความรู้สึกผมนะคราวที่แล้วดีกว่าถึงมันจะร่วงช่างมันเถอะแต่ว่า
ค่ะ
feeling อะไรเงี้ยมันดีกว่าอันนี้มัน คือการประกวดผมมองนะว่า ถ้าการแสดงทุกคนในกลุ่มเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ย มันจะดูเหมือนไม่พร้อมมันไม่ได้แบบมันไม่เหมือนการแสดงเนาะการแสดงมัน แต่ว่า หนึ่งความพร้อมก่อน หยุดไปตั้งอาทิตย์หนึ่งนะจะซ้อมเยอะๆซ้อมน้อยไม่เป็นไรแต่อย่างอื่นดีสนุกสนานดีใครเขาเลือกชุด
ใครเป็นคนเลือกชุดคะ
ใครเขาเลือกชุด ร้อยเอ็ดเหรอ
อันนี้เป็นจ่าจากฝูงนะคะ
นะเพราะมันเสนอผลงานที่เมืองทองใช่ไหมตอนนู้น ส่วนผมก็โอเคครับพอได้
ขอบคุณคุณโนค่ะ
ค่ะสำหรับครูนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่บอกเลยว่าความเป็นศิลปินของหนูไม่เท่ากัน จะเห็นได้ว่าใครที่แบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นมาบ่อยแสดงมาบ่อยชุดกลุ่มหนูจะโดดเด่นแต่ใครที่ไม่บ่อยมันก็จะดู drop ไปเลยนี่
ดูรู้เลยนะคะ
ใช่ดูรู้เลยว่าอย่างผู้ชายสองคนอะไรเนี้ยครูดูรู้เลยว่าประสบการณ์การแสดงบนเวทีหนูไม่เท่าพี่ใช่ไหมคะใช่ไหมลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็นเพราะฉะนั้นเวลาที่ประกวดอย่างที่คุณโนบอก การแสดงบนเวทีกับการประกวดมันไม่เหมือนกันใช่เราสามารถที่จะเอาอารมณ์มันออกมาได้แต่สิ่งหนึ่งที่หนูขาดไปก็คือความพร้อมทั้งผู้หญิงด้วยที่ลักษณะการตีกลองจะเห็นได้ว่าผู้หญิงสองคนเนี่ยแม่นคือคนนี้กับคนนี้แม่นมากใช่ไหมคะหนูแม่นมากหนูแม่นมากใช่ไหมแต่สองคนนี้ไม่แม่นใช่ไหมคะกูพูดถูกไหมลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่มันคือจุดที่ทำให้การแสดงของหนูนี่มัน drop ลงไปถามว่ากระโปดีกว่าไหมกระโปดีกว่านะคะแล้วก็เรื่องของลักษณะความพร้อมตั้งแต่ผู้ชายออกมาเลยเท้าไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ได้เลยถ้าแข่งขันทุกอย่างเวลาที่แข่งขันมันจะต้อง
ค่ะ
เป๊ะหมด เพราะฉะนั้นคือเรานี่มีหน้าที่มาจับผิดพวกคุณใช่ไหมคะ เพราะเราจะต้องนำเสนอให้ออกให้เห็นว่าแบบเอ้ยนี่มันผิดนะนี่มันผิดนะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะมานั่งตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะลูกนะคะ นั่นเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไว้เป็นประสบการณ์ หนูพยายามนำเสนออะไรที่มันจะพร้อมเพรียง เวลาที่หนูจะประกวด ความพร้อมเพรียงต้องมาอันดับหนึ่ง อันดับที่สองคือสมมุติว่าชุดเนี่ยมันเหมือนกัน อาจจะเป็นชุดยากถ้าหนูสามารถทำชุดยากให้มันพร้อมกันนี่คือความสามารถของหนู แต่ถ้าสมมุติว่าคนนี้ก็ลำแบบนี้คนนี้ก็ลำแบบนี้ แต่ถ้าความพร้อมเพรียงกัน สมมติว่าชุดหนูพร้อมเพรียงกว่านั่นมันคือคะแนนที่เราจะได้นะคะ ฝากไว้สำหรับการประกวดในครั้งต่อๆไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความพร้อมเพรียงแล้วก็ความเหมือนกันของทุกๆคน ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหสองคนสี่คนโดดเด่น
ค่ะ
แต่เพื่อนอีกสี่คนจะต้องเป็นคนตามอะไรอย่างนี้นะคะครูฝากไว้นะคะ
ขอบคุณนะคะคณะกรรมการทั้งสองท่านเลยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับทีมเวิร์กนะคะทีมที่ 17 ของเราค่ะ